ดึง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  ดึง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  ดึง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  มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม นิพพานมีสุข อยู่ใหญ่มิไป ตัณหาหน่วงหนัก ห่วงชักห่วงไว้ฉันไปไหนได้ ตัณหาผูกพัน ห่วงวันพันผูกห่วงลูกห่วงหานห่วงทรัพย์สลินนิคานจงสลัดเสียเขินจะได้ไปนิพพานหากตนครบสามยามหนุ่มสาวน้อยหน้าตาเช่มช้อยงามแล้วทุกประการแก่เท่านั้นยานแต่ล้วนเครื่องมิน เอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,000มันมาทางเข็นใจ ให้ร้อนให้เย็น เมื่อยครบทั้งตัว คนคิ้ววิกก็ขาว ในตาก็ตัวเส้นผมบนหัว ห้ามแล้วหลับหล่อ หน้าตาวังวอก ดูหน้าปันซี จะลุก ก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสรจะเข้าที่นอนจึงสอนภาวนา พระอัตนิจัง พระอนันตาเราท่านเกิดมา ตั้งแต่จะตาย ผู้ดีเห็นใจ ก็ตายเหมือนกัน เงินทองทั้งนั้น มิติตัวใบ ตายไปเป็นผี ลูกเมียผัวรัก เขาชักมานี่เอามินซากปี เปื่อยเน่าผู้พองปู่ญาติพี่น้องเขาหากออกไป เขาวางลมไว้ เขานั่งร้องไห้แล้วกลับคืนมา อยู่แต่ผู้เดียว ป่าไม้ชายเขียวเดียวไม่เห็นใคร เห็นแต่ฝูงแรงเห็นแต่ฝูงกา เห็นแต่ฝูงมา ยึงแย่งกันกิน ดูน่าสมเพชกระดูกผู้อื่นเรี่ยรายแผ่นดินเห็นกามากินเอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัดเที่ยงคืนมีนานไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์เขาเห็นตรงนั้นร้องไห้ร้องไห้หากันมนุษย์เราเอ๋ยอย่าลงนักเลยไม่มีเย็นซานอุตส่าห์ทำบุญทำจุนเอาไว้จะได้ไปสวรรค์จะได้ไปพระพุทธเจ้าจะได้เข้าพระนิพพานอหังวันพามิสัพพโสอหังวันพามินิพพานะปัญจโยโหตุ